อ้าวเห็นเซลล์ขี้โม้ บอกว่าจะปล่อยอีกแล้ว ไหนเอาเมื่อกี้เขาลากเรามาดูเรามาดูดิ
X Series เทาแรมโบ
เอาปล่อยจริงเปล่าเอาเพิ่งรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
<laughs> ไม่หมื่นกว่าโล 15,000 โล
นี่ลูกค้ามาจากไหน
อันนี้ลูกค้ามาจากกทมค่ะกทม
กทม
กทมไม่มีรถบ่
แต่ มันก็จะมีแหละค่ะแต่คือไม่ถูกใจเคสนี้พี่หมีจะบอกว่าลูกค้าซื้อรถไว้แล้วผ่อนได้6
อ๋อ
เดือน
เออ
โทรไปหาเซลล์ที่ไหนไม่รู้บอกออกไม่ได้ต้องรอปีนึง
เออ
ลูกค้ารถไม่พอใช้
อ๋อ
อาชีพขายบะหมี่เกี๊ยว
เออ
ทีนี้พี่หมีเลยจัดให้เลยค่ะตอนแรกก็เหมือนประมาณว่าบอกให้ดูรถราคาไม่สูงมากทีนี้ก็เลยเจอพี่หมีจัดเต็มให้จัดเต็มระบบเลยค่ะ
อืม อืม
ก็คือเพิ่งออกรถมาใหม่6
ฟรีดาว
เดือน
ใช
อ่า
ไปที่ไหนอาจจะซื้อไม่ได้
่ใช่เขาบอกให้รอไปก่อนน้องเขาบอกให้น้องรอไปก่อนยังออกไม่ได้
อาจจะซื้อยาก เออ
เพราะว่าเพิ่งกู้สินเชื่อมา
ใช่
ใช่
ใช่แล้วเพิ่งรอ
แต่คนมันมีตังค์อ่ะคนมันอยากเป็นหนี้เพิ่มอ่ะ
อ่า
ใช่ไม่พอใช้ค่ะไม่พอใช้รถไม่พอใช้
ใช่ แล้วไปไหนอันนี้
ตัวนี้ไปกรุงศรีเลยค่ะได้กรุงศรีเลย
อ๋อโอเคกุ้ง
เขามีเทคนิคอยู่
เออ
อาจจะเหมือนประมาณว่าเหมือนซักประวัติผู้ป่วยไม่ลึก
เออ หมอไม่เก่งไอ้นี่
ซัก
รักษาไม่ถึง
หมอผี
อันนี้หมอผีรับจบ
โรค
หมอผีไอ้นี่
หมอผีรับจบให้
นะ
เขาบอกฮัลโหลจ้าพี่หมีหนูอยากเป็นหนี้ลูกค้าบอกอยากเป็นหนี้หนูเห็นหยังอยู่เขาบอกว่าหนูขายก๋วยเตี๋ยวแต่ออกรถเพิ่งออกรถไปได้6
เออ อืม
เดือน
อืม
อีกก็ซักไปซักมาลูกค้ามีพร้อมมิตรอยู่แล้ว2 ปีเลยมาขึ้นประวัติดีของกรุงศรี
อ่าอ๋อ แต่
เขามีเครดิตเก่าอยู่แล้ว
ก็เลยจบใช่
ถ้าเกิดจริงๆอ่ะถ้าเกิดฟังผ่านๆอ่ะ6 เดือนยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้
ถูกป่ะแต่ว่าเรา
ค่ะเขาเสี่ยง
ถามเข้าลึก
สืบลึกๆเออ
เตรีย มต้องเจอหมอผีเก่ง
ๆ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเอ้ยรับสายปุ๊บอ๋อเพิ่ง6
ๆมา
เดือนวางสายเขาเลย
อ่า
ออกก็ได้ออกก็ได้
นะไม่ได้ถามเขาลึกๆไง
ใช่
ออกก็ได้ใช่
นะอันนี้แหละคือจะแพ้ตรงนี้แหละนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ชนะก็ต้องอดทนหน่อยถามเยอะๆหน่อย
อันนี้ก็รับจบค่ะ คุยเยอะหน่อยน้ำลายเยอะหน่อย
ต้อง เออ
น้ำลายเยอะ
อ่ะคุยโทรศัพท์เปียกอะกูบอกเลย
รับจบให้ค่ะตัวนี้จัดของกรุงศรีนะคะตัวนี้ฟรีดาวได้เลยจัด
กรุงศรี
จัดฟรีดาวอีก
เต็ม ใช่
โอ้โห กำไรเหลือไหม
ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่
X Series โฉมใหม่ป้ายแดงเลยนะ
คันไหนไม่ค่อยเหลือกำลังจะมารีวิว
เอา
โอ้โหแม็กใบพัด
นี่เป็น X Series นะคะปี 2023 ชอบแบบนี้เลยค่ะมาดูเองหน้าบ้านด้วย
ลูกค้าชอบแบบนี้เลย โอ้โห
มาทำสัญญาที่นี่เริ่มจบที่นี่เลย
แต่ เพราะว่าผมว่าล้อกับกระจังหน้าดูดิเข้ากันนะเห็นไหมคือบางคนจะเน้นแต่ CE TE ผมว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แปลกแหวกแนวบ้างก็สวยเหมือนกัน
ไม่หมื่นเดียว
ตัวนี้ผ่อนไม่แพงนะผ่อนอยู่10,000 เดียวค่ะตัวนี้เป็น 1.9 X Series
ไม่หมื่นเดียว
เอาไปใส่ MU-X ได้ไหมครับล้อ
ใส่ได้ครับจ่ายตังค์มาครับ ใช่ครับ
ขโมยได้ไหมครับ
แล้วแต่จรรยาบรรณเลยครับ
น็อตแม็กติดไหมคะ
อยู่ครบ
คันนี้สวยจริงไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้
ล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเติมน้ำมันให้เต็มถัง
แต่ก่อนนี่ ผ่อนเท่าไหร่วะ 12,000 13,000 มะ นะแต่ก่อนก็ 12,000 13,000 แล้วตอนนี้ราคารถมันเริ่มลง
ใช่ค่ะแต่ก่อน 12,000 12,000
ใคร
ปัจจุบันนี้ส่งอยู่10,000 เดียว
ก็ตอนนี้ใครอยากซื้อรถอะผมว่าให้รีบซื้อเพราะว่าราคารถมันค่อนข้างตกนะแล้วก็
10,000 เดียว 84 งวด ใช่
ทำให้เราผ่อนได้ถูกขึ้นแล้วก็กู้ได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะพูดง่าย
รีบๆเลย
สำหรับลูกค้าที่ว่ามีภาระหนี้หลายๆนะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนรถ6ล้อผ่อนรถ10ล้อมีบัตรเครดิต3ใบ4ใบ
เออ
นะที่ว่าไปบางแดก็บอกว่าโอ้ภาระหนี้เกินไปซื้อไม่ได้นะไปออกไม่ได้หรอกหนี้พี่เยอะขนาดนี้
เออ เออ
มาหาไง
เซลหมีค่ะ
เอาอย่างนี้ผมว่าใครที่บอกตัวเองไม่ได้นู่นไม่ได้นี่อ่ะไม่ต้องไปคิดเอง
เอามาเลยค่ะแมน
ขอแค่เราผ่อนตรงไหม
ใช่ผ่อนตรง
ไม่ต้องไปคิดเองเข้ามาหาเข้ามาคุยก่อนไม่เสียตังค์สัก่บาท
ใช ใช่
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ใช่รับปรึกษาเคสฟรีไม่ได้คิดเงิน
ไม่คิดเงิน
โทรโลด24 ชั่วโมงค่ะลูกค่ะ
รับแต่เคสหนักๆเท่านั้น
เอาหนักๆมาเลยค่ะหนักๆจัดมาเลย
<laughs> หมูหมูสลิปหมูหมูสลิป
แมนอายุงาน5 เดือน6 เดือนกับมาโลดค่ะมา
มาก่อนไม่มีอะไรเสีย
แมน
มาลุยก่อนนะอันนี้ก็
มี
มาโลด
เงินดาวแสนสองแสนไม่ต้องคุยนะ
ไม่ต้องคุยนะ
คนนี้เขาคุยแต่ฟรีดาว
ใช่
นี่เราไม่เคยได้ดีน้ำเขาเยอะเลย
ยากๆเท่านั้น
แมน อันเส้นดีๆดาว200,000ก็เอาไปให้เซลล์ผู้สาวเบิร์ด
มันก็
เซลล์ผู้สาวกันยังย่างกับเจ้า
สองมาตรฐาน
เก็บเห็ดสอนกุ้งนี่สิมันเอามา
อันนี้
เก็บเห็ดสอนกุ้ง
ความในใจ
ใช่
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
งั้นก็ฝากเซลล์หมีนะฮะใครอยากเป็นหนี้อยากได้รถหรือติดขัดอะไรเนี่ยทักมาถามก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะฝาก
ฝากเบอร์โทรไว้ได้เลยใช่
contact ไว้ให้เดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ให้ใต้โพสต์
หรือ request มาอยากคุยกับเซลล์พี่หมีก็ได้ค่ะ
เพื่อนนะ
นะได้โอกาสนะ กูต้องคิดค่าโฆษณาแหละ ช่องกูคนเกือบล้าน ออกบ่อยแล้วกันช่วงนี้
ไม่ แม่นะคะผู้ใดอยากออกรถอยากเป็นหนี้กันหาเซลล์พี่หมีหรือ request หาเซลล์พี่หมีก็ได้
ไปบางไหนว่าพานมาเนี่ย
ไปหมองไหนว่าพานกับสร้างมาหาเซลล์พี่หมีรถค่ะขอไอ้กระเซมเลยบอกว่าขอเสียเลยบอกขอเฮียบิ๊กเลยบอกว่า
เคสผมนี่หนักแห้งครับไอ้วะเนี่ย
แมนเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกัน หาเซลล์พี่หมีรถค่ะ
โอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากบิ๊กสระแก้วนะฮะรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์แล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มเฮียพลสั่งลุยซ้อนน้องจะเต็มมั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ